อยู่ในรถด้วยกัน และผมเป็นคนทำงานหนักตั้งแต่เป็นนักธุรกิจ จนเป็นนายกรัฐมนตรี เช้าออกเย็นกลับ ก็อยู่ด้วยกันสองคนเป็นประจำเป็นเวลา 40 กว่าปี ป๊อกเคยขับรถไปส่ง คุณหญิงคลอดน้องเอม แล้วก็คลอดน้องอิง แสดงให้เห็นว่าเราอยู่กันมานานมาก วันที่ผมโดน คาร์บอม ถ้าคาร์บอมวันนั้นสำเร็จป๊อกกับผมก็คงตายด้วยกัน แต่โชคดีที่ ไม่สำเร็จก็เลย ผมก็ต้องไปอยู่เมืองนอกป๊อกก็ต้องอยู่กับคุณหญิงที่บ้านคอยดูแลรับใช้ที่บ้าน ป๊อกเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ อดทน อยู่กับครอบครัวผม เรียกว่าชีวิตของป๊อก มีแค่ครอบครัวผมเท่านั้น กับครอบครัวตัวเอง นอกนั้นป๊อกไม่รู้จักอะไรเลย อยู่ด้วยกันตลอด ทำงานด้วยกันมา ก็ ผมกับป๊อกก็พยายามจะรอให้ผมกลับมา แต่ว่า โชคร้ายที่ป๊อกเป็นมะเร็ง เลยต้องจากไปก่อนผมกลับมาเพียงเดือนเดียว นะครับก็ ผมก็เลยตั้งใจไว้ว่าตอนช่วงนั้นเมื่อมีงานศพป๊อก ก็เลยบอกกับคุณหญิงว่าผมจะกลับไปเผา และในวันนี้ผมก็ได้มาเป็นประธานในการ มาเผาศพป๊อก ก็ขอขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงพี่น้องคนโคราช ที่มาร่วมในงานวันนี้ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มา เป็น ช่วยกันส่งดวงวิญญาณให้ป๊อก ไปสู่สุคติในสัมปรายภพครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้กับประธานในพิธีของพวกเราในวันนี้ดร.ทักษิณ ชินวัตรขอเสียงจากท่านผู้ทั้งหลายครับให้กับประธานในพิธีในวันนี้ด้วยครับ
ท่านประธานในพิธีนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยดร.ทักษิณ ชินวัตรครับวันนี้เป็นประธานในพิธีได้ให้เกียรตินะครับขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุล
กราบนิมนต์พระครูวิจัยปริยกิจ
ในนามของเจ้าภาพและครอบครัวช่างเหล็กต้องขอกราบขอบพระคุณ
ต่อจากนั้นก็กราบเรียนเชิญท่านที่เคารพทั้งหลายครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์ การขึ้นวางดอกไม้จันทร์ให้ขึ้นทางบันไดหน้าบันไดเดียวนะครับแล้วท่านจะลงทั้งสองด้านก็ได้หรือลงด้านเดียวก็ได้นะครับ นะครับขอความกรุณานะครับตอนนี้ให้นิ่งๆก่อนนะครับแล้วเราจะประกอบพิธีเดี๋ยวจะเสียเวลาเกินไป
ตรงนี้มันมีนี่ ไปฝั่งนู้นได้ปะ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ ประธานฝ่ายสงฆ์ พระทุกรูป กราบเรียนท่านประธานในพิธี
คิดถึงไม่มี คนเคยทำงานหนักคนเคย ไปโน่นไปนี่ท่านชอบทานนี่ครับก็ท่าน
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีทุกท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ท่านทั้งหลายก็คงแปลกใจว่า ทำไม ผมถึงผูกพันกับ ป๊อกหรือวิชัยช่างเหล็กมากมายถึงมากันวันนี้ ก็อยากจะเรียนว่า ป๊อก ไม่ใช่เพียงแค่คนขับรถคนหนึ่ง
ครับพี่น้องครับ พี่น้องเสื้อแดงอยู่ในที่ตั้งนะครับไม่ ท่านอาจารย์หมอช่วย การต้อนรับนะครับ พี่น้องอยู่ในที่ตั้งนะครับรักษาระเบียบนะครับ มาแล้วครับพี่น้องบุคคลสำคัญที่พี่น้องรอคอยเรารัก เรารัก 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 น้องครับ
ท่านประธานพิธี ในพระบรมราชาแล้วท่านดร.ทักษิณ ชินวัตร
ถอยได้เลยนะครับถอยได้เลยนะครับ
ท่านจะ เดินพบปะกับพี่น้องประชาชนด้วยสัก ครู่หนึ่งนะครับแล้วท่านท่านผู้ว่าจะนำท่านเข้าสู่ พิธีนะครับ
ขอความร่วมมือพี่น้องนะครับอยากรู้
ขณะนี้ท่านกำลังพบปะกับ พี่น้องของพวกเราอยู่นะครับ ท่านดร.ทักษิณ ชินวัตรจึงตัดสินใจ พี่น้อง ที่ วันนี้นะครับ มาพบปะกับ พี่ชายและพี่สาวของพวกเราชนซึ่งเป็นพี่ชายและพี่สาวของลุงป๊อกหรือคุณลุงวิชัยช่างเหล็กของพวกเรานะครับและหลังจากนั้นท่านก็จะเข้า